สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกตาลนะคะ ตอนนี้นะคะลูกค้าอยู่กับเซลล์ลูกตาลนะคะ ทีมงานประเสริฐผลยูสคา101นะคะ เต็นท์รถมือ 2 คุณภาพดีโปรโมชั่นดาวน์รถ 1,900 บาทนะคะ เหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะ พบกับน้องตาลต้องมีรถแต่งพร้อมขับสวยๆราคาเบาๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ วันนี้น้องตาลมีโปรโมชั่นดาวน์ 1,900 บาทนะคะ กับรถแต่งสวยๆคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านิสสัน NP 300นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเกียร์ธรรมดา 6 สปีด รุ่นปี 2017 ค่ะ คุณลูกค้า อยากบอกว่าผ่อนงวดถูกจริงค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้รถปี 2017 ที่ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก แต่งสวยพร้อมขับมาดูกันใกล้ ๆ เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ 18 นะคะ คุณลูกค้าแต่งมีฝาครอบดิสเบรกด้วยแต่งน็อตล้อด้วยนะคะ คือออปชั่นเนี่ยซื้อไปขับสวยๆได้เลยนะคะ มาดูเลยค่ะ รอบตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวนี้เลยเดี๋ยวน้องตาลพาไปดูติดกล้องมาจากโรงงานนะคะ กล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ติดมาจากโรงงานนะคะ ไม่ใช่ว่าเราซื้อใส่เองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ นี่ค่ะ รอบตัวรถสวยนะคะคันนี้รถใหม่มากค่ะ คือรถมือสองเหมือนใหม่นะคะ ต้องที่นี่ต้องคันนี้เลยนะคะ ผ่อนถูกดาวน์ถูกด้วยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในรถกันเลยนี่เป็นกุญแจของมันนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ จะมีปลดล็อกนี้ เดี๋ยวเราไปดูในรถนะคะ เชิญตากล้องด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็น NP 300 King Cab นะคะ 6 สปีดนะคะ มาดูนี่เลยนะคะ เชิญตากล้องเลยค่ะ เป็นเกียร์ 6 สปีด เกียร์ธรรมดานะคะ ตรงนี้นี่นะคะ เดี๋ยวน้องตาลจะเปิดอ๋อนี่คือจอกล้องถอยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ให้ดูว่ารถผ่านการใช้งานมากี่กิโล วิ่งมา 80,000 กว่าโลค่ะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ คุณลูกค้าด้านในนะคะ นี่เลย เป็นโทนสีเนื้อนะคะ แบบเนี้ยนะคะ ด้านล่าง คือสภาพรถใหม่มากนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถนิสสัน NP 300 King Cab 6 Speed นะคะ เกียร์ธรรมดารุ่นปี 2017 นะคะ ลูกค้า โปรโมชั่นดาวน์รถเริ่มต้น 1,900 บาทนะคะ ลูกค้า ผ่อนเริ่มต้นนะคะ 6,000 นิดๆเท่านั้นเอง คุ้มมากเลยค่ะ รถวิ่งมาน้อยมากนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ โปรโมชั่นเงื่อนไขออกรถง่ายๆกับทางร้านเรานะคะ 0629098142 นะคะ เราช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าติดปัญหาตรงไหนนะคะ บอกเซลล์ได้เลยนะคะ อาชีพ เป็นอาชีพรับเงินสดค้าขายขายของออนไลน์ออกรถกับเราได้ง่ายนะคะ หรือว่าอายุงานน้อย ติดเครดิตตรงไหน ติดปัญหาตรงไหนประวัติผ่อนไม่สวย หรือไม่เคยมีเครดิตเลยนะคะ แจ้งเราได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เรานะคะมีธนาคารรองรับลูกค้าหลายธนาคารนะคะ เลือกทำเรื่องซื้อรถกับทางร้านเรานะคะ ลูกค้าเราช่วยดันทุกเคสให้คุณลูกค้าได้อนุมัติรับรถไปใช้งาน พร้อมรับประกันหลังการขายทุกคันนะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะน้องตาลฝากคันนี้ไว้ด้วย สนใจคันนี้โทรเลยค่ะ 0629098142 คันนี้เพิ่งลงจอดวันนี้เลยนะคะ โทรก่อนได้ขับก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ